มาดูการปลูกแตงกวาในกล่องโฟมนะครับ รอบนี้เราจะปลูกแบบกล่องใหญ่ กล่องขนาด 25 โลนะครับผม ดูฝั่งด้านนี้นะครับ เปรียบเทียบกันดูคือ อันนี้คือกล่องกุ้ง ปัญหาที่เจอตอนนี้คือ น้ำเขาจะลดเยอะในตอนที่ เขามีดอกมีผลแล้ว พอครบ1 เดือนนะครับ เพราะว่าปลูกแตงกวานี่1 เดือนปลูก พอเริ่มออกดอกแล้วก็อีก1 เดือนก็เก็บผลผลิตเขานะครับ น้ำเขาจะลดเร็วมากพอติดดอกติดผลแล้ว นี่อันนี้เราทดลองครับ 25 กิโลกล่องขนาดนี้เราก็มีอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจยังไงก็ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์นะครับ อยู่ใต้คอมเมนต์ให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คอมเมนต์นะครับอันนี้ผมเจาะ1รูนะครับนี่ เป็นตะข่าย แตงกวากำลังลงเลยครับนี่เติมน้ำเติมปุ๋ย AB ทดลองครั้งแรกครับทดลองครับ เนื่องจากว่าขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจช่วงที่เขาแบบว่าติดดอกติดผล นี่บ่าวปุ๋ยกำลังเติมน้ำครับเติมน้ำเติมปุ๋ยให้เขา น้ำนี่ในกล่องนี่จุได้ประมาณ60 ลิตรนะครับ อาจจะเยอะกว่า กล่องกุ้งเลยครับกล่องกุ้งในจุน้ำแค่24 ลิตร ดูแลกันยาวๆครับ แบบนี้ลงครั้งเดียวน่าจะนู่นแหละ ติดผลจนเป็นลูก ว่าจะได้เติมน้ำอีกทีเนาะ
2 เดือนเติมน้ำ
โอ้ย ก็ต้องรอดูอีกที เพราะว่าเราทดลองครั้งแรกครับ พอเขาติดผลนี่อู้กินน้ำเก่งมาก เหมือนคนเติมน้ำเลยครับคอแห้งแล้วครับตอนเย็นแล้ว ปลูกแตงกวาปลูกง่ายครับปลูกตอนเย็นๆอากาศกำลังพอดีไม่ร้อนมากครับ ใครอยากลองทำตามดูก็ลองทำได้นะครับนี่สำหรับกล่องใหญ่นะครับกล่อง25 กิโล สนใจกล่องก็สามารถเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์นะครับ สั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ดูอย่างสวยอะ ดูต้นเขาโอ้ย ต้นกล้านี่ก็ได้ประมาณ เห็นจากลำต้นนี่น่าจะ16 วันแล้วนะครับเนี่ย โอ้16 วันไม่ใช่ วันนี้น่าจะครบ20 วันนะครับ นี่ต้นกล้าเลี้ยงต้นกล้าไว้ในอนุบาลนะครับ20 วันแล้วนะครับ นับจากวันงอกนะครับ จนถึงวันลงเนี่ยคือต้นกล้าเนี่ยได้20 วัน ความจริงต้องลงตั้งแต่นู่นครบแค่2 สัปดาห์เลี้ยงต้นกล้าแค่2 สัปดาห์ก็ลงได้แล้วนะครับ แต่ไม่มีเวลามาลง <laughs> ก็เลยปล่อยยาวเลยจนถึง20 วันเพิ่งจะมาเตรียมกล่องลง เดี๋ยวรอมาอัปเดตอีกทีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ